สวัสดีครับ เรามาเริ่มต้นการเข้าใช้งานการสร้างบทเรียนนะครับออนไลน์ของโรงเรียนเรานะครับ ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการความสะดวกสบาย และเป็นสิ่งที่มหาลัยชั้นนำทั่วไปเขาใช้กันนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Moodle เริ่มแรกนะครับ ให้คณะครูพิมพ์เว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า classroom dot nangrong dot ac dot th นะครับ พิมพ์เข้าไปก็จะปรากฏหน้าตาที่เป็น e-learning นะครับของโรงเรียนนางรองเรานะครับ ก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ คราวนี้ดูหน้าตาทั่วไปนะครับ เริ่มแรกดูจากข้างบนสุดเลย ก็จะเป็นปุ่ม Login กับเมนูแท็บเมนูที่ซ่อนไว้นะฮะ เป็นรายละเอียดนะครับ คราวนี้มาดูหน้าตาก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รูปภาพอาจจะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาในการพัฒนานะครับ ตอนนี้รายวิชาที่มีอยู่คือรายรายวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ผมใส่เอาไว้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับคราวนี้พอคณะครูเริ่มสร้างนะครับ เริ่มสร้างบทเรียนของแต่ละวิชาของตนเองนะครับ คือหนึ่งวิชาสามารถที่จะใช้ครูร่วมกันสอนได้ สองถึงสาม คนก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นวิชาเดียวกันรหัสเดียวกันนะครับคราวนี้นะครับ เราเลื่อนดูต่างๆก่อนนะครับ แต่ละวิชานั้นนะครับ แต่ละกลุ่มสาระนั้นนะครับ ผมก็แบ่ง แบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยนะครับ อันนี้นะครับก็สามารถเพิ่มเติมได้ เริ่มต้นกันจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้คณะครูนะครับทำการ Login กัน Login ทำได้อย่างไรครับ คลิกเสร็จแล้วปุ๊บ ชื่อผู้ใช้ครับ ให้พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษของตนเองนะครับ ไม่ต้องใส่นามสกุลนะครับรหัสผ่านเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคณะครูเองนะครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนแล้วนะครับเข้าสู่ระบบครับ ทีนี้เข้ามาหน้าแรกครับ เราก็จะเห็นนะครับ รูปร่างเป็นประมาณนี้ คือเขาเรียกว่าเป็นส่วนส่วน panel หรือส่วน control นะครับ เริ่มแรกนะครับให้ทุกคนนะครับคณะครูทุกคนนะครับทำการแก้ไขรายละเอียดของตนเองกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาอาจไม่ถูกต้องนะครับ ให้ทำการคลิกที่ชื่อตัวเองด้านบนมุมด้านบนมุมขวาเนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ แก้ไขข้อมูลส่วนตัวครับ เข้าไปเช็ครายละเอียดฮะเข้าเช็ครายละเอียดของตนเองนะครับ ชื่อนามสกุล จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อีเมลอยากเปลี่ยนก็ก็เปลี่ยนตามอัธยาศัยครับ แค่นี้ใส่รูปประจำตัวของตัวเองนะครับ ใช้วิธีลากแล้วปล่อยก็ได้นะฮะ หรือจะใช้การเพิ่มไฟล์จากตัวนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวต้องลองทำให้ดูครับเราก็ต้องมีรูปในใจของตัวเองกันนะครับ อ่าผมก็ลากระวาง ปุ๊บนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือรายละเอียดนะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ นะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกอัปเดตประวัติตัวเอง สังเกตว่ารูปที่เราเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้นะฮะจะอยู่ด้านบนละ อยู่ด้านบนแล้วนะครับ ต่อมาครับ ให้คณะครูนะครับเข้าเสร็จปุ๊บทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน ของตนเองแล้วนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านซะนะฮะ วิธีการไม่ยาก ใช้รหัสผ่านปัจจุบันที่เรา Login เข้ามานะครับ คราวนี้ รหัสผ่านใหม่ ต้องใส่อย่างน้อย ห้า ตัวนะครับ โดยไม่บังคับว่าเป็นอะไร ครับ ช่องล่างกับช่องบนต้องเหมือนกันนะครับ โอเคครับ นี่คือรหัสนี่คือรหัสผ่านเดิม อันนี้รหัสผ่านใหม่ ก็บันทึกเปลี่ยนแปลง นะครับ จะเซฟหรือไม่เซฟก็ได้ครับ ระบบจะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะ ส่วน ส่วนเมนูที่เหลือนะครับ ก็ขอแนะนำว่า สามารถศึกษาเองได้นะครับ